สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวความเคลื่อนไหวนะคะ ของน้องบิ๋มกับน้องเพียวมาฝากกันในลีกตุรกีนะคะ โดยนัดต่อไปของน้องบิ๋มกับน้องเพียวในลีกตุรกีนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 23 ตุลาค่ะ ซึ่งก็เป็นวันเสาร์นี้นั่นเองนะคะ เวลา 3 ทุ่มค่ะ ทีมของน้องเพียวกับน้องบิ๋มนะคะ จะพบกับทีมคาราเยอร์นะคะ ซึ่งทีมคาราเยอร์เนี่ยเป็นทีมอันดับที่ 12 ของตารางอยู่ในขณะนี้นะคะ แต่ว่าทีมซาริเย่ของน้องเพียวกับน้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยเป็นทีมอันดับที่ 8 ของตารางในลีกตุรกีอยู่ในขณะนี้ค่ะ และแมตช์นี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าทีมซาริเย่ของน้องเพียวกับน้องบิ๋มสามารถเก็บ 3 แต้มเต็มได้นะคะ จะทำให้นะคะอันดับในตารางการแข่งขันลีกตุรกีทีมซาริเย่เนี่ยขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 6 เลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ในสูงสุดนะ จะอยู่ในอันดับที่ 6 หรือไม่ก็อันดับที่ 7 ค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับวันที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะ ทางรายการ Volley Crazy ของเราก็ไม่พลาดที่จะนำลิงก์การแข่งขันชมสดมาฝากแฟนๆวอลเลย์บอลกันอย่างแน่นอนค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ